สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่มีโต๊ะตัดอยู่แล้ว หลังจากที่เราใช้งานมาระยะหนึ่ง แผ่นไม้หน้าโต๊ะเราอาจจะชำรุดหรือหลุดลอก ทางเรามีบริการรับเปลี่ยนแผ่นไม้ด้วยนะคะ วิธีการเปลี่ยนแผ่นไม้ของเราก็จะมี 2 วิธีหลักๆนะคะ กรณีถ้าโครงสร้างโต๊ะเก่าของลูกค้ายังแข็งแรงอยู่ เราจะเอาไม้แผ่นเก่าออก และเสริมโครงสร้างบางส่วนค่ะ และใส่ไม้แผ่นใหม่เข้าไปแทน หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าโครงสร้างโต๊ะเก่าของลูกค้าไม่แข็งแรง ทางร้านก็จะใช้วิธีใส่แผ่นไม้แผ่นใหม่ทับไปเลย เราจะใช้แผ่นไม้แผ่นเก่าเป็นฐาน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโต๊ะตัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตัดแบบธรรมดา หรือโต๊ะตัดแบบพับเสียบเข็ม ก็สามารถเปลี่ยนแผ่นไม้ได้เช่นกันนะคะ เวลาในการเปลี่ยนแผ่นไม้อาจจะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับโครงสร้างโต๊ะเก่าของลูกค้า หรือขึ้นอยู่กับความยาวของโต๊ะตัดค่ะ ไม้ที่ทางร้านเลือกใช้เราจะใช้ไม้ MDF ที่มีความหนาแน่นเป็นพิเศษนะคะ ปิดด้วยแผ่นลามิเนตหรือที่เรียกกันทั่วไปก็คือแผ่นโฟเมกานั่นเองค่ะ เราจะสั่งปะจากโรงงานโดยตรง ความหนาของไม้อยู่ที่ 25 มิลขอบ PVC หากลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ